มุมนี้ จะต้องดูให้ได้เลยนะคะ สวยมาก สวยมากจริงๆ โอ้โห สี ออกแบบ ได้สวยด้วยว่าผสมกัน ระหว่างสีแดง แล้วก็อีกสีหนึ่ง ซึ่งว่า มีสี เหลืองอ่อน ชมพูอ่อน ส้มนิดนึงปนอยู่ด้วย สวยจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณคนที่ปลูกและดูแลนะคะ สวยจริงๆ สวยมากมุมนี้ ได้เห็นด้านหลังด้วยนะคะ ตอนช่วงหลังๆตัวนี้ก็จะมี บ่อน้ำเล็กๆ เด่นเลยค่ะ เชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ของสวน มีชื่อไหมคะ ชื่ออะไร รู้สึกว่าจะเป็น Spring Break กับ Spring Tide เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้ว Spring ก็เขียน แทนที่จะเป็นตัว I ก็เป็นตัว Y Break กับ Tide T I D E ภาษาอังกฤษ สวยจริงๆ โอ้โห ใหญ่ด้วยนะคะ กำปั้น สองกำปั้น หนึ่งดอก สวย อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ สวรรค์บนดินเหรอ ยิ่งกว่าสวรรค์นี่ค่ะ แต่สวรรค์เป็นยังไงไม่ทราบ เพราะยังไม่เคยไป สวยจริงๆ เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเดินอีกครึ่งวงกลม ต่อ